คำถามต่อไปเลยครับแหมคำถามเมื่อสักครู่นี้ดีมากครับ ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ปิยฉัตรค่ะ
น้องปิยฉัตรว่าไงครับ
ค่ะคือตัวของหนูเองเนี่ยเป็นรู้สึกว่าตัวเองจะคิดมากคิดว่าไม่มีใครรักไม่มีใครเข้าใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อื
อืม
ม
แล้วทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในครอบครัวที่เป็นลูกโทนนะคะคนเดียวแต่ก็รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจเลยอะค่ะ
โอ้เหรอฮะคุณพ่อคุณแม่ด้วยเหรอครับคือรู้สึกว่าคุณพ่อแม่ไม่รักเราเหรอฮะ
คือรู้ว่าท่านรักแต่เราคิดไปเองหรือประมาณนี้แหละค่ะรู้สึกตัวเองจะคิดไปเองกลัวว่าเขาจะไม่รักไม่มีใครเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ มีอยู่2ส่วนนะครับน้องก็คือว่าอันที่1ก็คือถึงแม้ว่าถ้าจริงๆแล้วในชีวิตเกิดไม่มีคนที่รักเราแบบที่เราคิดจริงๆน้องต้องรักตัวเองให้เป็น นะฮะก็คือชีวิตของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะขาดคนรักก็ต้องรักตัวเองให้เป็น
ทำไง อืม
ก็คือมีความเคารพนับถือในตัวเองที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Self esteem นะครับคนเราจะมี
อืม
Self esteem ได้ก็ต่อเมื่อ1เราค้นพบตัวเราเองว่าเรามีความสามารถเรามีความถนัดในเรื่องอะไร
ครับ
อะไรคือจุดเด่นของเราอันที่2ครับจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายที่มีความทัดเทียมมีความเสมอภาคกับระดับความสามารถของเราเขาบอกว่าจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายที่แบบสามารถเห็นภาพได้เลยครับว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำงานอะไรอยากจะเป็นครูก็ต้องนึกถึงภาพที่เรายืนอยู่หน้าห้องเรียนสอนหนังสือแล้วก็ให้ความรักกับลูกศิษย์นะฮะอยากจะเป็นหมอก็ต้องนึกภาพว่าตรวจคนไข้อะไรต่างๆด้วยความรักความเมตตาแต่จะต้องสมฐานะกับความสามารถของเราไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นความเพ้อฝันครับ
อืม อืม ความสามารถของเราอ๋อ
อันที่3ครับมีความภาคเพียรในชีวิตที่จะเป็นกำลังเป็นจุดที่นำชีวิตของเราเนี่ยไปสู่จุดมุ่งหมายตรงนั้น
อืม
ฮะก็คือมีความภาคเพียรมีความมุมานะพยายามอันนี้คือการรักตัวเองให้เป็นแต่ว่ากรณีที่ของน้องเนี่ยที่บอกว่าเป็นโรคโทนคนเดียวแต่ว่ารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่รักคราวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความรู้สึกของน้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้แสดงความรัก
อืม
ความอบอุ่นใจกับน้องอย่างที่น้องต้องการนะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับผมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่เยอะแยะเลยว่าในสังคมไทยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่รักลูกแต่ว่าแสดงออกต่อลูกไม่เป็นนะครับบางทีเนี่ยจะชมลูกก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวลูกจะเหลิง
เหลิง
นะฮะบางทีจะกอดลูกก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกจะติดอะไรต่างๆซึ่งเป็นความเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการสื่อได้ครับว่าคุณแม่กอดหนูมากหน่อยให้เวลากับหนูมากนิดนึง นะฮะหรือว่าลูกเข้าไปนวดไปบีบแล้วก็กอดคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ได้ครับ
อืม แค่ฟังคุณหมอตอบนี้เขาก็ยิ้มแล้วฮะ <laughs>